พี่รำคาญ พี่ไม่ชอบให้ใครมาตามตื้อ
ชามคะ
ไอว่ายูตัดใจจากพี่ชามสักทีเหอะ พี่ชามเขาไม่ชอบ เด็กน้อยนมแบนๆอย่างพวกเราหรอก
กำลังจะถึงบ้านค่ะมิ้น ค่ะ
พี่ชาม ฝันดีนะคะ
ขอบใจ
คอยดูเถอะ โตไปจะสวยกว่าพี่ชาม ตุ้มกว่าพี่มินซะอีก
สายตาที่เย็นชา ที่เธอเคยมองมา ฉันยังจำไม่เคยลืมเก็บเป็นฝันร้ายทุกคำคืนแอบหวังลึกๆในใจ ว่าสายตาเธอจะเปลี่ยนไปแบบ
ผ่านไหมคะ
ทันครับ
สายตาที่เธอมองเขาแบบนั้น
สวย
ขอบคุณค่ะคุณแม่
ก็โลกก็หมุนพาเธอกลับมายืนตรงหน้ากันอีกครั้งจะทำตัวทุ่มเทยังไงจะเก็บมือเอาไว้ตรงไหนสายตามันลอกแลก สายตามันลอกแลก ฉันเป็นเหมือนแบบไม่สนใจ คนละตาหรือควรยิ้มให้สายตามันลอกแลก สายตามันลอกแลก ก็มันกลัวเธอรู้ว่าใจมันคิดอะไร Look at me with frozen eyes. I need your love, don't pass me by. สายตามันลอกแลก สายตามันลอกแลก ก็มันกลัวเธอ Look at me with frozen eyes. I need your love, don't pass me by. สายตามันลอกแลกลอกแลก Can you be my frozen valentine?
นี่ไอไม่อยากจะเชื่อเลยนะเนี่ยว่าโตมาอยู่จะฮอตได้ขนาดเนี้ย ดูดีไอถือของไม่หมดแล้วอะ
มาช่วยช่วยช่วยอ้อ
เฮ้ย ไม่ไหวเออว่าแต่ นี่ได้คุยกับพ่อแม่หรือยังอะเรื่องจะไปเรียน BBA ก่อนที่อเมริกา
ไอยังไม่อยากไปเลยอ่ะเชอ นี่ไอก็ขอต่อรองกับแม่ไปก่อน ว่าขอเรียนจบตรีที่นี่ก่อน
เออแล้วนี่ เห็นอันนี้ยัง
อันไหน
อ่ะถือก่อนนะนิดนึงนะ จะเปิดรูปให้ดู นี่ไง
อะไรอ่ะ
ยูนี่ไม่เคยลืมพี่ชามเลยเนาะ
เชอ จะพูดอะไรก็พูดไปเหอะ เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้ว ไม่เคยลืมอะไรกัน ไอยังไม่ทันจะจำพี่เขาได้วยซ้ำ
หรอ สายตามันไม่ได้บอกแบบนั้นเลยนะปิ๊ง
เออ เอา ไปได้แล้วปะเหนื่อยละ
อะไรฉันอยากเล่า